อรุณรุ่งมุ่งบริการสถานศึกษา ตั้งใจมาเตรียมห้องเรียนไว้เขียนอ่าน ทุกพื้นที่สะอาดตาพาชื่นบาน มุ่งทำงานด้วยหัวใจใฝ่งานนี้ ปรับบริบทให้เหมาะสมความร่มรื่น แม้ค่ำคืนเฝ้าเวรยามตามหน้าที่ นโยบายขานรับปรับวิธี เป็นช่างสีช่างไม้ได้ทุกงาน อุปสรรคมากล้นอดทนสู้ ต้องเรียนรู้ก้าวไปให้พ้นผ่าน แก้สารพันปัญหานานับประการ ทุกทุกท่านมีคุณค่าน่าชื่นชม ขออำนาจแห่งไตรรัตน์ป้องปัดทุกข์ ดลความสุขจากความดีที่สั่งสม ให้ลูกจ้างสุขสดใสใจรื่นรมย์ สุขอุดมสมใจคิดนิจนิรันดร์ วันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายสุพันธ์ เหลือสุข นักการภารโรง ตำแหน่งช่างไม้สาม โรงเรียนบ้านอังกัญโคกบรรเลง เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่ตำบลช่างปี่ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันได้สมรสกับนางรา เหลือสุข ผู้เป็นภรรยา มีบุตรร่วมกันสองคน บุตรชายและบุตรธิดา นายสุพันธ์จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านตะคร้อ ตำบลช่างปี่ จังหวัดสุรินทร์ มีความสามารถพิเศษด้านกีฬา เป็นทีมบาสเกตบอลและฟุตบอล เข้ารับราชการครั้งแรกวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตำแหน่งนักการภารโรง ณ โรงเรียนบ้านโคกบรรเลง จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม สามสิบเอ็ด ปี ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ทำงานหลวง งานโรงเรียน เพื่อชุมชนและเยาวชน สามารถส่งลูกทั้งสองคนเรียนจนจบปริญญา มีความผูกพันกับโรงเรียนบ้านอังกัญโคกบรรเลงแห่งนี้มาเป็นเวลานาน ได้สร้างสิ่งต่างๆมากมาย ตั้งแต่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เรื่อยมาจนพัฒนาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ทำงานทุกวันด้วยความตั้งใจ ทำให้บริบทโรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่นอย่างทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังมีความผูกพันกับบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนทุกคน
สำหรับ ลุงอุนะครับหรือนักการสุพรรณเหลือสุขนะครับ ตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่ ก็ประมาณ หนึ่งปีกว่าๆนะครับ สิ่งที่ได้เห็น แล้วก็ประทับใจนะครับก็คือความขยันขันแข็งนะครับ ก็บอกได้เลยว่าลุงอุเป็นคนที่ มีความขยันนะครับไม่มี ในเรื่องของ การอู้งานนะครับไม่บอกก็ทำนะครับถึงห้ามก็ทำนะสำหรับนิสัยของลุงอุนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นคนคนเดียวนะที่ในโรงเรียนนี้ไม่โดนผอ.ดุนะครับไม่โดนผอ.ตำหนิเพราะว่าท่านจะเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานและก็รักโรงเรียนนะครับ ช่วงหลังๆท่านอาจจะไม่สบายก็เลยว่า ก็ไม่อยากให้ทำงานแต่ ด้วยความเป็นลุงอุที่อยู่ไม่อยู่นิ่งนะครับก็ จะดื้อที่จะทำงานตลอดคุณครูก็เป็นห่วงผอ.ก็เป็นห่วงนะ ก็ท้ายนี้เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนะครับในนามคณะครูแล้วก็ นักเรียนแล้วก็ท่านผมผู้อำนวยการนะครับก็ฝากความห่วงใยนะครับให้ลุงรักษาสุขภาพนะครับก็ฝากถึงปม.ด้วยนะครับช่วยดูแลกันแล้วก็อย่าทิ้งโรงเรียนนะครับถึงจะเกษียณไปก็ บ้านก็ยังอยู่ติดโรงเรียนนะครับและความผูกพันก็ยังมีให้ต่อกันตลอดไปนะครับก็รักษาสุขภาพนะครับขอบคุณครับ
ลุงสุพรรณเนี่ย ถึงท่านเป็นนักการอยู่ที่นี่นี่ ร่วมงานกับท่านมาแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยี่สิบปีที่อยู่กันมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือคนหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าดูจากลักษณะการทำงานเนี่ยท่าน มีความจริงใจในการทำงานมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่รัก รักโรงเรียนรักเพื่อนครูนะครับดูแลนักเรียน ดีมากนะครับนักเรียนช่วยครูทุกอย่างครับ โรงเรียนนี้นี่ท่านอยู่มาสามสิบกว่าปี เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านสร้างมากับมือนี่ ท่านทำด้วยความตั้งใจครับ ใครไปใครมาเนี่ยท่านก็ดูแลครับเป็นเหมือนร่มโพร่มไทรของ ของพี่ๆน้องๆที่นี่นะครับเพราะว่าขาดตกบกพร่องอะไรท่านก็ช่วยเหลือตลอดนะครับเป็นคนจิตใจดีมากนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยโกรธใครหรอกนะครับ งานหนักงานเบาสู้หมด และที่สำคัญคือท่านมีฝีมือในการทำงานหลายอย่างนะครับ นอกจาก ดูแลโรงเรียนแล้วท่านยังเป็นผู้นำชุมชนด้วย ดูแลชุมชนเป็นที่ว่าเป็นเป็นผู้นำของ ท้องถิ่นที่นี่แหละช่วยดูแลหมู่บ้านนะครับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ มีส่วนอย่างมากในการ พัฒนาโรงเรียนนะครับเพราะว่าท่านอยู่ที่นี่นะครับ บ้านก็อยู่ติดกับโรงเรียนมันโรงเรียนนี้ก็เหมือนกับ โรงเรียนของท่านแหละท่านดูแลตลอดนะครับ เรามาอาศัยท่านอยู่นี่ก็ทุกคนก็เห็นได้ว่าท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะครับ หลายคนนะครับไม่มีข้าวกินตอนเที่ยง บางครั้งขาดเหลือแหละก็อาศัยบ้านท่านนี่แหละนะครับ <laughs> บ้านท่านนี่แหละเราได้อาศัยถือว่าเป็นเป็นพี่ที่ น้องทุกคนนับถือนะครับ อันในโอกาสนี้นะครับคิดว่า ถึงวันที่ท่านจะได้พักผ่อนแล้วไปเกษียณนะครับ ได้พักผ่อน ด้วยอายุที่ทำงานมามากนะครับคงจะได้ อยู่กับครอบครัวนะครับเต็มที่ แต่ยังไงก็ตามคิดว่าด้วยนิสัยของท่านอ่ะคงจะ ท่านคงจะไม่ทิ้งโรงเรียนหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นคนรักรักรักส่วนรวมนะครับคงจะไม่ทิ้งโรงเรียนหรอกแต่ช่วงนี้คงจะได้พักผ่อนนะครับ ก็ เมื่อเกษียณเนาะก็อยากให้ท่านได้ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงครับอืมเป็นที่พึ่งของลูกๆหลานต่อไปครับก็ให้ท่านได้เกษียณอย่างมีความสุขนะครับก็ รักท่านครับรักท่านเป็นพี่ชายคนหนึ่งครับ